สวัสดีครับท่านทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ เทพพรหมเทวาทั่ว สากลพิภพ ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทั่วสากลพิภพ วันนี้วันที่ สามเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาที วันนี้ผมก็จะมาขอกล่าวเรื่องของ การปลุกเสกวัตถุมงคล เป็นเดรัจฉานวิชา หรือภาษาใน ทาง พระไตรปิฎกเขาเรียกว่าดิรัจฉานวิชา ก็คือเดรัจฉานวิชาเป็นวิชาที่ไม่ใช่วิชาของพระพุทธเจ้า พูดง่ายๆว่าไม่ใช่คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า เป็นทางที่จะไปสู่อบายภูมิ เพราะว่า ถ้า สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ จะไปอบายภูมิ ใครจะอ้างว่าการปลุกเสกพระเครื่อง การปลุก เบิกเนตรพระพุทธรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ เป็นของพระพุทธเจ้า อันนั้น ไม่อาจจะอ้างอิงได้ เพราะว่าใน จุลศีล ของพระพุทธเจ้า อยู่ในพระไตรปิฎกมีอ้างอิงอยู่ว่า ในข้อที่สิบเก้ามหาศีลเล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่สิบเอ็ดบรรทัดที่แปดนะครับ อันนี้ผม อ้างอิง ตามนี้ก็คือขออ่านให้ฟังนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอีกอย่างหนึ่ง เมื่อปุถุชนกล่าวชมตถาคตพึงกล่าวชมอย่างนี้ว่า พระสมณโคดม พระสมณโคดมเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพ โดยทางผิด ด้วยดิรัจฉานดิรัจฉานวิชาอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพด้วยกะดูเอ่อยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วย ดิรัจฉานวิชา เห็นปานนี้คือทายอวัยวะทายนิมิตทายอุปบาท ทำนายฝันทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกแว่น เวียนเทียน ทำพิธี ซัดแกลบบูชาไฟทำพิธี ซัดรำบูชาไฟทำพิธี ซัดข้าวสารบูชาไฟทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าเห็นไหมฮะ เสกเป่าประพรมน้ำมนต์นะคือเสกเป่านะครับพระพุทธเจ้าจะไม่ตัดอะไรที่ เอ่อ เป็นสิ่งที่ขัด แย้งกันเองนะครับ บูชาไฟ ทำพิธี ทำพลีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดู นะ อวัยวะดูลักษณะพื้นที่ดูลักษณะที่ไร่นา เป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเห็นไหม อันนี้คือดิรัจฉานวิชาทั้งหลายนะครับ เป็นหมอลงเลขยันต์คุ้มกันบ้านเรือน เจิม บ้านเจิมเรือนเจิมรถเจิมอะไรเนี่ยฮะ เป็นหมองู อ่าเป็นหมอยาพิษเป็นหมอ แมลงป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุเป็นหมอ เสก กันลูกศรเป็นหมอดู รอยเท้าสัตว์ นี้ยกมาแค่ข้อเดียวในจุลศีลเท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าการปลุกเสกวัตถุมงคลที่ท่านเข้าใจว่า เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าในจุลศีลมีห้ามไว้ชัดเจนว่าไม่ให้เสกเป่า ไม่ให้ปลุกเสกอย่าอ้างว่าปลุกเสกรูปพระพุทธรูป ไม่ใช่เลยนะฮะ คำตรัสของพระพุทธเจ้าจะไม่ขัดแย้งกันเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าปลุกเสกพุทธรูปพุทธรูปได้อย่างนี้ไม่ใช่นะ มันขัดแย้งกันเองเป็นไปไม่ได้นะครับคำตรัสของพระองค์จะไม่มีสองจะเป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับคือตรัสอย่างไรก็อย่างนั้นจะไม่บอกว่าเอ้ย ถ้า ปลุกเสกรูปพระพุทธเจ้าได้อย่างนี้ไม่มีนะ ดังนั้นการปลุกเสกวัตถุมงคลไม่ผ้ายัน พระเครื่อง ผ้ายัน น้ำมนต์ นะครับ ตะกรุดอะไรพวกนี้นะ อันเนี้ยเป็นดิรัจฉานวิชาพระพุทธเจ้าห้ามไว้แล้วในจุลศีล อย่างชัดเจน ถ้าใคร จะมา อ้างข้างๆคูๆ เพื่อจะเอาอานิสงส์ที่ท่านเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็แล้วแต่ท่าน พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วมีการบันทึกเอาไว้แล้วในพระไตรปิฎกนะครับ อันนี้ก็ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้พิจารณา ว่าการปลุกเสก ต่างๆเป็น เดรัจฉานวิชา ไม่ใช่คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า มีแต่จะ ไปอบายภูมิไม่ไม่ไม่มีอานิสงส์อะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากท่านสาธุชนทั้งหลายเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดี